สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ภาพนิ่งนะครับ ให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ตอนนี้ที่กำลังดังอยู่ใน TikTok นะครับ อันนี้คือภาพที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับนี่ เราจะเลือกเป็น ภาพ Animate Photo นะครับตัวนี้ หรือว่าจะทำเป็นจากขาวดำเป็นสีก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู สิ่งที่เราทำเสร็จแล้วนะ นี่ แค่ดึงภาพเข้ามาเฉยๆครับ นี่ ดึงภาพเข้ามาแล้วก็ให้ ระบบ AI ของ Heritage นะครับ เขาประมวลผลแล้วก็ ทำเป็นภาพ เคลื่อนไหวแบบนี้ให้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาลองทำเป็นภาพ อันนี้คือเป็นภาพสีอยู่แล้วนะ เราต้องหาภาพขาวดำนะครับ ในส่วนที่เป็น ขาวดำเป็นสีก็คือตรงนี้นะครับ ส่วน Animation นะครับ Animate ก็คือเราเลือกในส่วน Animate นะครับ เราก็ให้มันประมวลผล โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองทำอีกรูปหนึ่งเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำตัวนี้ได้นะครับ เราเข้ามาใน www ตัวนี้ก่อนนะครับ Heritage นะครับ จากนั้นก็ลงทะเบียนนะครับ ก็คือเข้าใช้งาน มันจะให้ใช้งานฟรีอยู่ 14 วันนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการคิดเงินนะครับ ในส่วนของมือถือนะครับ ใน Play Store ก็มีนะครับ แต่ว่า ใน Play Store จะไม่มีให้ใช้ฟรีก็คือต้องจ่ายเงินนะครับ หรือใช้ฟรีแต่ว่ายังไม่ได้เต็มรูปแบบก็คืออาจจะได้เป็น บางส่วนนะครับ ถ้าจะทำแบบนี้ได้นะครับ ต้องจ่ายเงินอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ในคอมเนี่ยมันสามารถใช้ฟ รีก่อนได้นะครับ ถ้าชอบเราค่อยจ่ายตังค์นะครับ อะไรประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าแรกกันเลยนะครับ หน้าแรกก็จะมี เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนที่เราทำแล้วนะครับ ในรูป จะมีภาพนิ่งอันหนึง แล้วก็มี Animate อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะนำภาพถ่ายเข้ามาเราก็เลือกตรงที่ภาพของฉันนะ ถ้าเรายังไม่ได้นำภาพเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง หลังจากที่ใช้โปรแกรมเปลี่ยนแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ ภาพสี ภาพขาวดำเป็นภาพสี นะครับ โอเค เดี๋ยวอัปโหลดรูปเข้ามาอีกเพิ่มเติมนะครับ เราจะทำรูปต่อไป เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะเป็น อย่างไรนะ ลองเอาภาพนี้ก็ได้ภาพเราเองนะ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้น เดี๋ยวเราจะทำภาพนี้ให้เป็นภาพ แอนิเมชันนะครับ Photo Animate นะ มันจะมีเมนูอยู่ข้างบนนะครับ นี่เห็นไหม Restore Color Animate ใหม่นะ ให้เราเลือกเป็น Animate นะครับ ถ้าจะทำเป็นภาพให้มันเคลื่อนไหว แค่คลิกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโปรแกรมมันจะทำงานให้เราเองนะครับ รอสักพักหนึ่ง นี่ครับเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ครับ จากภาพนิ่งมันก็จะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็นำไปใช้ต่อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม TikTok หรือว่าโซเชียลอื่นๆนะครับ โอเค สำหรับ โอเค สำหรับการทำภาพ ต่อไปเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นภาพขาวดำ ภาพขาวดำหรือว่าภาพ ขาวดำจากขาวดำเป็นสีนะครับ อันนี้มันก็จะทำให้มันเนียนขึ้นนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ ภาพที่มันเก่าๆเลือนๆเราก็ ทำให้มันใหม่ขึ้นได้นะครับ โอเค ส่วนอื่นๆนะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ จะมีรายละเอียด มากมายกว่านี้นะครับ เราก็ลองไปเล่นดูนะครับ เห็นไหมนี่ เนี่ยครับ Colorize Photo นะครับ Animate Photo นะครับ ตอนนี้เขาให้ทดลองใช้งานอยู่ เราก็สามารถไปเล่นได้นะครับ สรุปแล้วรูปถ่ายนะครับไม่สามารถทำเป็น animate ได้นะครับ แต่ว่า สามารถทำเป็นภาพสีนะครับ จากขาวดำเป็นภาพสีได้นะครับ ได้ทดลองดูแล้วนะครับ ส่วน รูปสี หรือว่า รูปขาวดำนะครับ ที่ถ่ายจาก มือถือหรือว่าถ่ายจากกล้องนะครับ ที่ไม่ใช่ภาพวาดนะครับ สามารถทำเป็น animate ได้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ